สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาเปลี่ยน จอทัชสกรีนกันนะครับ ซึ่งจอทัชสกรีนนี้จอใช้ไม่ได้นะครับ เราจะแกะจอทัชสกรีนนี้ไปใช้อีกจอหนึ่งนะครับ ซึ่งเครื่องใช้ได้แต่ว่าจอทัชสกรีนเสียนะครับ นะครับเพื่อนๆนี่นะผมก็จะทำการ แกะ ออกไปเลยนะครับเพื่อนๆนะเริ่มจากตรงจุดนี้นะครับนี่ครับใช้มือเราแกะเลยนะครับเพื่อนๆนะนี่ นะครับ นะครับซึ่งเป็นวิธีที่ ง่าย หรือจะว่ามักง่ายก็ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เรามาดูกันนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็จะเริ่มแกะไล่จากขอบไปนะครับ นี่นะนี่นะ ตรงมุมนี้ระวังด้วยนะครับเพื่อนๆมีสายแพรเส้นหนึ่งนะครับมาที่ สวิตช์เปิดปิดแล้วก็ปุ่มปรับ ตั้งค่าต่างๆนะครับ นะครับจากนั้นผมก็จะ มาไขน็อตออกนะครับ แกะฝาหลังออกก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งฝาหลังนี้จะแปะมานะครับ แปะกระดาษไว้เฉยอ่าหลุดออกไปแล้วครับ ครับผม แกะออกไปเลยนะ จากนั้นเรามาไขน็อตสี่ตัวนี้ออกไปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ทัชสกรีนมีน็อตอยู่สี่ตัวนี้แหละนะครับ หรือบางรุ่นก็จะมีอีกสองตัวอยู่ด้านล่างนะ ก็จะเป็นทั้งหมดหกตัวนะครับ ที่ยึดจอไว้นะครับเอาละไขน็อตสักครู่นะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าเป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับหรือว่ามักง่ายก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ ขอเวลาไขน็อตสักครู่นะครับ ไขน็อตออกสี่ตัวนี้นะครับจากนั้นนะครับ เราก็ยกฝาหลังขึ้นแต่ก็ขอให้ยกเบาๆนะเพื่อนๆนะมันยังมีสายแพรต่างๆที่ ยึดอยู่กับจอนะครับ อ่า นะครับนี่นะครับ จากนั้นเรามาถอดสายตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะเพื่อนๆนะมุมนี้นะ นี่สายสายนี้ก่อนนะเป็นสายหลอดแบ็คไลท์นะครับนี่ ตรงแจ็คตรงนี้ครับดึงออกไปเลยครับ กดหน่อยนึงก็ดึงออกได้แล้วครับอ่า จากนั้นนะครับ เราก็มาแกะ สายจอนะครับเพื่อนๆนะครับจะเป็นแพร ขึ้นมาหา จอนะครับส่งภาพขึ้นมาหาจอนะตรงนี้นะเพื่อนๆนะเนี่ยผมจะแกะออกให้ดูนะนี่ อ่ ง้างออกสักเล็กน้อยนะเพื่อนๆนะ นี่ครับนะระหว่างระหว่างตรงนี้นะนี่ตรงนี้ นะครับ ผมก็จะกดสองด้านเข้าหากันนะครับ นี่นะอาจจะแกะยากนิดนึงนะครับ แกะสองด้านเข้าหากันแบบบีบบีบเข้าไปแล้วก็ดึงสไลด์ลงไปนะครับ นี่ก็หลุดแล้วนะครับเพื่อนๆนะนี่ จากนั้นก็ ง้างจอขึ้นนะครับเรามาแกะ สายจอทัชสกรีนกันนะครับ นี่ก็คือเป็นเป็นบอร์ดของทัชสกรีนนะเพื่อนๆนะ อ่าแพรเส้นนี้ดึงออกไปเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ ดึงออกไปเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้เองนะครับเพื่อนๆนะครับเราก็เอาบอร์ดเราไปเก็บก่อนนะครับ นี่แล้วก็ฝานี่ก็ไปปิดไป เอาไปเก็บก่อนนะครับจากนั้นเรามาแกะจอกันนะครับเพื่อนๆโอเคเก็บสายสักครู่ครับ นะเนี่ย ชุดจอแล้วก็ชุดทัชสกรีนก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ มีอยู่สองชิ้นนะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งแปะกาวติดกันมานะครับ นี่ นะนี่ ตามขอบนี้แต่เพื่อนๆก็ต้องระวังแพรตรงนี้ด้วยนะอย่าให้ขาดนะครับ เป็นแพรทัชสกรีนนะครับ นะครับ โอเคจากนั้นเราก็หาพลาสติกบางๆนะเพื่อนๆนะ มาแหย่ เพื่อที่จะ เอาจอออกนะเพื่อนๆนะ นี่แต่ว่าก็ต้องระวังสายแพรตรงนั้นด้วยนะครับเพื่อนๆทำระมัดระวังกันนิดนึงแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ครับ เขาจะติดกาวมาอยู่สามด้านนะครับแต่ด้านนี้ไม่มีกาวนะเพื่อนๆนะ เราก็เอาพลาสติกบางๆนะครับ แหย่ลงไปเลยตรงตรงด้านนี้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีกาวจะแหย่ง่ายหน่อยนะ นี่ตรงมุมนี้นะ นี่ครับแหย่ลงไปประมาณนี้แล้วก็ลูดครับเพื่อนๆนะครับลูดลงไปคล้ายๆเปลี่ยนจอ มือถือไหมครับ อืมแต่ว่าจอนี้เปลี่ยนง่ายกว่านะ นะครับ ลูดลงไปเลยเพื่อนๆเนี่ยครับตัด ตัดกาวออกประมาณนั้นนะเพื่อนๆนะนี่ครับ เพื่อนๆก็อย่ากำหน้าจอทัชสกรีนกับจอให้ติดกันแรงนะ นะครับเพราะว่ามันจะรูดกาวลงไปยากนะครับมันจะแน่นนะครับ นี่ครับ เลื่อนมาให้สามมุมต้องระวังสายแพรด้วยนะเพื่อนๆนะ ระมัดระวังให้ดีนะครับ สายแพรตรงที่ว่าโผล่ออกมาตรงนู้นนะเพื่อนๆโอเคเราพยายามพยายามนิดนึงนะครับใจเย็นๆนะ นี่ครับ พลาสติกบางๆแหย่นะครับ นี่ครับ ใจเย็นๆนะเพื่อนๆนะทำใจเย็นๆนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ นะครับ ทุกอย่างเราต้องมีสตินะเพื่อนๆนะ ก่อนจะซ่อมอะไรนะครับ โอเค เอา เปลี่ยน เปลี่ยนด้านใหม่ครับเพื่อนๆ นี่ รูดลงไปให้สุดๆครับ นะเพื่อนๆนะ อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะเพื่อนๆ อ่า แล้วก็ง้างจอช่วยอย่างนิดนึงครับ จะได้เพื่อจะได้รูดง่ายนะ นี่ครับ พอมัน บาง บางทีกาวก็จะมีแน่นบาง บางจุดนะ เราก็พยายามตัดออกไปให้ได้นี่เพื่อนๆนะ นะครับ จะมีอยู่ตามขอบแค่นั้นเองฮะ กาวเหมือนคล้ายๆกาวสองหน้าแปะมานะครับ นี่เราก็ง้างจอขึ้นมาดูนะครับ มีแค่สองชิ้นนี้เองนะ อ่า ส่วนที่มือจับตรงนู้นนะครับเนี่ย นี่คือเป็นทัชสกรีนนะ เป็นกระจกใสๆตรงนี้นะครับ นี่ครับ นะ นี่เรามาระวังตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็มาแกะสาย แพรตรงนี้ออกไปด้วยนะ เพื่อนๆนี่ ใส่ถุงมือจะไม่ค่อยถนัดนะเพื่อนๆนะ เวลาเราแกะ คราวหรือว่าแกะอะไรตรงนี้นะครับ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ช่างก็ไม่ค่อยได้ใส่ถุงมือกันนะครับ จับหยิบอะไรไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่ว่าควรจะใส่ไว้จะดีกว่านะครับ นะ นะครับ ชุบแกะออกไปเลยครับเพื่อนๆ นี่ มันก็จะกลายเป็นสองชิ้นนะครับ เราจะเอาทัชสกรีนนี้ไปใช้นะครับ เราต้องระวังทัชสกรีนเราให้ดีนะครับ ผมจะขออนุญาตถอดถุงมือสักครู่นะเพื่อนๆนะ เพื่อที่จะแกะสติกเกอร์ออกนะครับ นี่ตรงนี้นะ แกะกาวตรงแผ่นสติกเกอร์ตรงนี้ออกไปนะครับ จะได้หยิบง่ายๆหน่อยนะครับ นี่ จากนั้นก็ดึงออกมานี่หลุดแล้วครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ เราก็เอาจอนี้ไปเก็บเลยครับเพื่อนๆ นี่จอนี้ไม่ได้ใช้ เราจะใช้ทัชสกรีนนะครับ นี่พระเอกของเราคือทัชสกรีนนะครับ เราจะไปใส่อีกจอหนึ่งที่เราแกะไว้แล้วนะครับ ผมขออนุญาตไปเอาจอสักครู่ โอเค กลับมาไวมากครับ นี่คือจอนี้นะครับ จอนี้คือใช้ได้นะครับ แต่ทัชสกรีนเสียนะ จอเมื่อสักครู่นี้คือ จอใช้ไม่ได้นะครับ แต่ทัชสกรีนใช้ได้นะครับ นี่แล้วก็ประกบลงไปด้านประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอีกอีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อนๆนะนี่ นะครับ เพื่อนๆก็ วางให้ตรงกลางนะครับ โอเค จากนั้นเราเอากาวสองหน้ามาแปะนะเพื่อนๆนะ ผมจะชี้ให้เพื่อนๆดูก่อนก็ได้ครับ นี่ครับ มีซากที่เราแกะออกไปแล้ว นี่ทัชสกรีนที่ใช้ได้นะครับ โอเค วางก่อนนะ จากนั้นเอาทัชเอากาวสองหน้ามาแปะนะครับเพื่อนๆ ขออภัยครับ นี่กาวสองหน้ามาแปะนะครับ แปะแค่สามด้านพอนะเพื่อนๆนะ แปะเพื่อให้จอยึดจออยู่ กับแผงหน้าจอแค่นั้นเองนะครับ จอทัชสกรีน อ่า ครับผม นี่ เปลี่ยนจอง่ายๆนะครับ แบบมักง่ายนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้พิรี้พิไรอะไรนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนใช้เองนะครับ เพื่อนๆ ไม่ได้เปลี่ยนซ่อมอะไรนะ เพื่อนๆนะ ไม่ได้มี ใครจ้างให้ซ่อมนะครับ ไม่ได้รับซ่อมอะไรนะครับ เปลี่ยนใช้เองนะครับ นะครับ นี่ลากออกไปเลยนะครับ นะครับ แต่ถ้าเราซ่อม ควรจะพิถีพิถันกว่านี้นะครับ นะครับ เพราะว่า ลูกค้าคือพระเจ้านะครับ <laughs> นะครับเพื่อนๆนะ โอเค เรามา ดึงกาวออกครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็นำทัชสกรีนของเรา มาวางลง นะครับ ให้กลางๆนะครับเพื่อนๆนะ พยายามให้กลางๆนะ นะครับ เราต้องเอาตั้งด้านที่มันไม่ไม่มีกาวก่อนนะครับ เราจะเลื่อนดูตำแหน่งได้นะครับ วางลงไปเลย ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย นะครับ จากนั้นก็เอากาว เทปกาว อะไรก็ได้นะครับ มาแปะให้ เพื่อที่จะไม่ให้จอวิ่งไปไหนนะครับ แต่เพื่อนๆมีกาวหนังไก่ก็ควรจะใช้กาวหนังไก่มาแปะนะ แต่เรา มีกาวแผ่นกระดาษกาวนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาแผ่นกระดาษกาวมาแปะดีกว่านะครับ นี่นะ นะครับ เพื่อไม่ให้สายแพรวิ่งแค่นั้นเองนะเพื่อนๆนะ นะครับ พอเขาอยู่ในจอแล้ว เขาก็ไม่วิ่งไปไหนนะครับเพื่อนๆนะ นะครับ นี่แปะ นะครับ ของเราเราก็ทำใจเย็นๆได้นะเพื่อนๆนะ นะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ อ้าวนำอีกกาวแผ่นหนึ่งมาแปะนะครับ แผ่น แผ่นสติกเกอร์ก็ว่าได้นะเพื่อนๆนะนี่เป็นสติกเกอร์บางๆ แต่ว่าเขาจะเป็นสติกเกอร์คุณภาพดีหน่อยนะ หรือใช้กาวกระดาษกาวเหมือนที่เขาเคยแปะมางั้นก็ได้ครับเพื่อนๆ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่นะครับ พอให้สายแพรยึดอยู่กับจอแค่นั้นเอง ขออนุญาตใส่ถุงมือเข้าเหมือนเดิมนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็เอา เมนบอร์ดของเราที่เราแกะออกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาใส่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะเพื่อนๆนะ นี่ ถ้าเพื่อนๆทำเองก็ควรจะเป่าฝุ่นอะไรหน่อยนะครับ แต่นี่ผมกลัวเพื่อนๆเสียเวลาผมจะประกอบให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยแกะไปเป่าทำความสะอาดอีกทีหลังนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็เอาจอ ของเรา มา วางลงตำแหน่งเดิม นะครับ นี่นะ นี่นะ เรา ดูสายอะไรของเราให้ดีนะ นี่ครับ วางลงตำแหน่งเดิม จากนั้นก็เอา สาย ทัชสกรีนไปเสียบที่เดิมนะครับ นะครับ เล็งให้ดีนะเพื่อนๆนะ นี่ครับ ตำแหน่งเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆควรจะจำตำแหน่งเดิมไว้ให้ได้นะ ว่าสีเหลืองควรจะอยู่ด้านล่างหรือด้านบนนะครับ นี่ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ จัดตำแหน่ง ให้อยู่ในรูปแบบเดิมนะครับ นะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าว่าซ่อมแบบง่ายๆนะครับ หรือว่าซ่อมแบบมักง่ายนะครับ ก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆนะ คือจะไม่ต้องแกะอะไรออกให้ เยอะไปนะครับเพื่อนๆนะ นะครับ บางคนนี้แกะออกให้หมดเลย แบบนั้นก็ดีครับเพื่อนๆ ก็จะละเอียดหน่อยนะครับ แต่นี้เราแกะจนชินกันแล้วนะครับ เพื่อนๆ จนจำตำแหน่งตรงไหนตรงไหนคือตรงไหนนะ นะครับ เพราะว่าจอที่ใช้อยู่นี้เสียเยอะมากนะครับ แล้วก็ซ่อมกันลักษณะประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ของเรานี้ใช้ทัชสกรีนเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่ก็กดสายแบ็คไลท์เข้าไปนี่เสียบ เสียบไปแค่นี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นำสายจอนะครับนี่ครับ แพรเขาเรียกแพรนะครับ แพรขึ้นมาเสียบตรงนี้นะครับ ด้านบนที่เดิมที่เราแกะออกไปนะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไปเลย อ่าเรียบร้อยครับ ดันให้แน่นๆสักหน่อยนึงนะครับ ก็อย่าให้แรงมากนะ มันจะมีบอร์ดอยู่ข้างบนนี้นะครับ โอเค นะครับ จากนั้นเราก็ประกอบ คืนนะครับเพื่อนๆ นะครับ ดูวางตำแหน่งให้ดีนะ แต่ก็ไม่น่าห่วงอะไรครับเพื่อน เพราะว่าเขามีล็อกอะไรของเขาเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ นะครับ จัดให้ลงล็อก ของเขาแค่นั้นเองครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะประกอบตรงนี้ นะกดลงไปนะครับเพื่อนๆนะ กดกรอบตรงนี้นะครับ นี่ กดก็จะดังแครกแครกแครกนะครับเพื่อนๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ จากนั้นเราไป test กันนะครับ ไป test เพื่อที่จะ calibrate หน้าจอใหม่นะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ โอเค เรามา เราตรวจสอบสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไขน็อตสี่ตัวนั้นคืนด้านหลังนะครับ ความจริงเราไม่ต้องแกะออกมาก็ได้นะ น็อตสี่ตัวนั้นครับเพื่อนๆ นะครับ ไม่มีผลอะไรเลยนะ แต่มันก็จะง่ายเกินไปใช่ไหมครับ นี่ เราเอาไป test กันนะครับ เนี่ยผมก็เสียบเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับ เรามา calibrate กันนะครับ นี่นะครับก็จะมีโปรแกรม calibrate ของเขานะครับนี่ ผมจะมีอยู่สองจอนะตอนนี้นะตอนนี้นะครับ ก็ จะกดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเลือก ว่าจอไหนคือจอหลักจอไหนจอที่สองอ่าจอที่สองคือกดเข้าไปนะครับ นะครับ อ่าจากนั้นผมจะมา calibrate จะมา calibrate หน้าจอก่อนนะครับนี่หนึ่งสอง สาม สี่ครับแตะเข้าไปนะครับนี่เขาขึ้นโอเคก็วางมือนะเพื่อนๆโอเคเราลอง test ดูตรงไหมไม่ตรงครับเพื่อนๆเรามา test ดูก่อนว่าจุดไหนเสียไหมนะครับ มีจุดไหนหรือเปล่าที่ไม่ไม่ติดมือเราไปนะครับ มีหลุดมีอะไรไหมครับ โอเค ถือว่าจอใช้ได้ เรามา calibrate แบบละเอียดนะครับ calibrate แบบทุกจุดนะครับเพื่อนๆ หนึ่ง นะครับ แบบ ละเอียดขึ้นนะครับ เมื่อสักครู่นี้เรา calibrate สี่จุดนะครับ คราวนี้เรา มา calibrate เก้าจุดกันนะครับ โอเค ตรงเรียบร้อยครับเพื่อนๆนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเปลี่ยน touch screen นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ